ติ๊กต๊อกต๊อกต๊อก ติ๊กต๊อก ติ๊ก
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอช่อง Nonghom ไทยใหญ่อีกแล้วนะครับ ใครที่อยากดูคลิปนี้ก็ถ้าเวลามาลงคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะไปดูกันนะฮะ จะเก็บฟักทองนะฮะ เอาไปขาย มันมืด มันต้องทำแบบนี้ ถึงมันจะขาวนะฮะ ลงรถก่อน นี่สวยมาก เอาไปขายนะจ๊ะ สวยมากเลย นู่นมาตั้งนานแล้วมันจังกะ ตกไปในเกียร์หมดน้ำน้ำอ่ะ เอากำหวยแก ว่างไหนไหนวะ ไปกันนะ สวยมาก ทั้งสวยทั้งร้อน ฟักทองหมดเลยนะฮะ ต้องถืออยู่คนเดียว มาเอาอยู่กับพ่อนะคะ เอาอยู่กับพ่อนะฮะ กล้วยก็มีให้กิน เอามีไว้ให้ขาย อร่อย โอ้ ไม่รู้ว่ากล้องมันมืดหรือเปล่านะ ทั้งร้อน ไม่รู้ว่ากล้องมันมืดหรือเปล่า ต้องยืนถ่ายอยู่คนเดียว ต้องยืนถ่ายอยู่คนเดียวนะฮะ ไม่ต้องพูด มืดตึ๊บเลย นี่พ่อหยิบมาอีกแล้ว สวยมากเลย มันนุ่มนะ มันจะทานได้อร่อย มันจะทานได้อร่อยนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
เลี้ยงนะ เก็บกิน
กูจะไปเอาหวยเล็กมาเหรอ เอาหวยใหญ่มาอีกหน่อ มันหนุ่มเนี่ย เอาอันใหญ่หน่อ ขอโทษอภัยด้วยเพราะว่ากล้องมันมืดนะฮะ ถ่ายคนเดียว ที่ไหนนี่บอกเอาอันน้อยมาได้หน่อยวะ เอาที่ไหนหนอ น่ะ เอาน้อยมา แต่เอาน้อยมาวะ
ขายนอกก่อน
ร้อนมากๆ สวยมากเลย ดูแดดดิ แดดมา เปล่งเสียเลย ต้องถ่ายแบบนี้สักแป๊บหนึ่ง มันต้องถ่ายอยู่คนเดียวนะฮะ แดดมันก็ร้อนมาก ดูพ่อไปเอานะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นั่นพ่อไปเอานู่น นู่นพ่อ พ่อไปเอานู่นเลย แดดร้อนมาก ยังวะ อย่าบอกนะมดไต่ขาอีก อะไรก็ไม่รู้ กล้องก็จะมืดอยู่นั่นแหละ ถ่ายอะไรไม่ได้ มันกล้องมืดมาก ถ่ายอยู่คนเดียว ขอโทษพี่ๆ FC ด้วยนะครับผม อุ้ย ที่มันเป็นหลอกสีเหลืองๆ มันก็แกงกินอะไรได้นะ แกงเป็นแกงน้ำอะ ทำเป็นแกงน้ำก็ได้ อร่อย อร่อยมาก นู่นพ่อไปเอานู่น นู่นพ่อไปเอานู่น ถ่ายวิวคนเดียวก็บางทีก็มันก็นั่น เก็บไปขายครับ เก็บไปขาย บางทีก็เอาให้เพื่อนข้างบ้านนะฮะ นี่ได้มาสองลูกแล้ว แดดร้อน แดดมันลงละ วิวสวยมาก ต้นมะขามมี ต้นมะม่วงมีสามสี่ตัวนะฮะ อีมาแล้ว อีมาแล้ว ปอโย นู่นมีนันทางหน่วยนู่น น้อยนะโย ตัวไหน มันน้อยหรือเปล่าฮะ มันน้อยหรือเปล่า นู่น อันนั้นก็หางดีนั่น แต่มันน้อยนะโย นี่ก็น่าจะเป็นต้นกล้วยนะ เดี๋ยวให้ทายรู้ว่าต้นกล้วยเนี่ยมันเป็นต้นกล้วยหรือต้นหอม ต้นไข่ ไม่รู้ว่าต้นกล้วยนี่มันมีกล้วยหอมหรือกล้วยไข่วะ กล้วยหอม ไม่รู้ว่าทายดูนะ ไม่รู้เป็นต้นกล้วยอะไร ทายมาใต้คลิปด้วย สวยมาก พอหยิบมา สวยทั้งสองลูกเลย เพราะมันยังหนุ่มๆ อยู่ ถ้ามันแก่มันจะไม่อร่อย เนื้อมันอร่อย มันมันดี โอ้ย อึ๊บ เอาวางไว้ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะ นี่ไงต้นกล้วย ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นไข่หรือต้นหอมหรือต้นอะไรไม่รู้นะ สวยมาก ดูต้นดิ สวยมากนะเนี่ย ดู ดูต้น ต้นสวยมาก ดูต้นสวยมาก สวยมากเลยนะ ต้นกล้วยก็สวย เอากินได้นะฮะ มันก็อร่อยนะ กล้วยนี้ ถ้ามันแก่มันไม่อร่อยเลย ขอโทษด้วยนะ ถ้ากล้องมันมืดก็ขอโทษด้วยนะครับ พอเข้ามาเก็บอีกหนึ่งลูก สองสามลูกนะ ในนี้จะมีหรือเปล่า ยัง โอ้ย สวย สวย ไปเลย ไปเลย ดูดิ ทุกคนดูลายดิ สวยมากเลย กินแกงกับอะไรก็อร่อยนะฮะ ทำเมนูอะไรก็อร่อย ไม่รู้ว่ากล้องสวยหรือเปล่า โอ้ น่าจะได้อยู่เนาะ รูปมันสวยมากเลย ฟักทองดูดิ ถ้ามันแก่มันน่าจะไม่อร่อย เราต้องวางดีๆ นะฮะ เดี๋ยวรูปมันจะเสียหายเด้อ กล้องมันมืดมากเลยอะ อย่าบอกนะต้นมันหัก โอ้ ทั้งสวยทั้งงาม มันไม่ใช่สวยอย่างเดียว มดเยอะมาก มันน้อยนะฮะ มันน้อย มันน้อยก็มี ยังพอดีพอดีนะ ยังพอดีพอดีเลย ส้มป่อยอะ ส้มปูอะ มันจะแน่นอน พอแล้ว พอแล้ว ฟักทองพอแล้วนะ อุ้ย กล้องมันมืดเลย โอ้ สว่างจ้าเกินไปนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ โอ้ โอ้ แสงมันเยอะ โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมแบบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ Nonghom ไทยใหญ่ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။